จากกรณีที่เด็กอายุ สิบสี่ ปีกราดยิงในสยามพารากอนวันนี้ก็เกิดความรู้สึกช็อกอีกครั้งเพราะอะไร เด็กเป็นคนโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง เด็กกด หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็โทรไปเอง เจ้าหน้าที่รับสายเสร็จปั๊บเด็กบอกว่าทราบหรือยังว่ามีเหตุยิงกันที่พารากอน เจ้าหน้าที่บอกว่าทราบแล้วมีประชาชนแจ้งมา เด็กบอกผมเป็นคนยิงเอง พอสตรงนี้ไว้แป๊บนึงก่อนนะ ก่อนที่เขาจะมีการแบบเปลี่ยนเจ้าหน้าที่มาคุยนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย อันนี้ต้องชื่นชมเลยนะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาคิดเลยว่าต้องสงสัยไว้ก่อนว่ามันเป็นเรื่องจริง มันเป็นเหตุการณ์จริง เพราะบางทีเนี่ย อาจจะมีคนแบบบ้าๆบอๆโทรไปแกล้ง เยอะมากเลยนะ กับการโทรไปแกล้งเจ้าหน้าที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นฟังข่าวนี้แล้วนะคะ ใครที่ชอบโทรไปแกล้งหยุดนิสัยนั้นเถอะ เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดเรื่องจริงขึ้นมาแล้วเจ้าหน้าที่เกิดไม่เชื่อ เกิดโทรไปเวลาที่มันไล่เลี่ยกันแล้วเขาเกิดดำเนินการล่าช้าไป อาจจะมีการสูญเสียที่มากกว่านี้ก็ได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆคุย ค่อยๆคุยจนสุดท้ายเด็กยอมบอกข้อมูลทุกอย่างว่าชื่ออะไรแต่งตัวยังไงอยู่ตรงจุดไหน และยังมีการพูดด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยยิงคนไปแล้ว เขาต้องโดน ดำเนินคดีแน่นอน ระหว่างที่คุยเจ้าหน้าที่เขาก็จับสังเกตเหมือนกันค่ะว่าเหมือนกับเด็กจะทำร้ายตัวเอง จนถึงนาทีนี้เนี่ยก็มีการตั้งคำถามขึ้นมาในหัวเหมือนกันว่าทำไมคนที่เด็กโทรหา ไม่ใช่ผู้ปกครอง ไม่ใช่พ่อ ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่คนในครอบครัว แต่กลับเป็นเจ้าหน้าที่ แต่ที่สุดแล้ว ผู้ก่อเหตุเป็นคนโทรหาเจ้าหน้าที่เอง มันต้องกลับมาแก้ปัญหาจริงๆจังๆแล้วกับระบบปฏิบัติการที่ป้องกันที่แจ้งเตือนที่ทำให้รอด พูดถึงการทำให้รอด คนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น คุณต้องไม่ไลฟ์หรือรายงานสถานการณ์ว่าคุณอยู่ตรงไหนของจุดเกิดเหตุ และตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดเคสที่คนร้ายไม่ได้มีแค่คนเดียว และเขามีหลายคนแล้วเขาเกิดไปเห็นไลฟ์นั้นของคุณขึ้นมาเนี่ย เธอ มันไม่รอดเอาได้นะ สิริรวมจนถึงนาทีนี้เนี่ย ฟังคำว่าถอดบทเรียน เราต้องถอดบทเรียน เราต้องถอดบทเรียน เราต้อง เธอถอดเป็นจนโป๊แล้วตอนนี้ โป๊มาก ต้องกองเซ็นเซอร์ต้องเข้าแล้ว ถอดเยอะมาก ต้องทำแล้วแหละ